เริ่มแล้วเริ่มแล้วชื่ออะไรครับขับที่ชื่ออะไรครับ เล่นอะไรอยู
เฮ้ยนี่แป๊บนึงเล่นของ
่ เล่นของอะไรชื่ออะไรชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรสองคนเนี่ย เด็กโรงเห็ด เด็กโรงเห็ดมาอีกแล้ว ภาค2 <laughs> อันนี้สาวโรงเห็ด สีแดงกับสีชมพู <laughs> สีส้ม <laughs> วันนี้เหนื่อยไหมคะ อากาศดี
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย โอ้คนนี้ตอบแทนด้วยไม่เหนื่อย
มันร้อน
คนนี้ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเพราะว่าไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้ทำ ก้อนเห็ดกันขี้เลื่อยจะหมดกองหรือยังคะป้าศรี
หมดแล้ว
เหลือเยอะไหมคะ
ไม่
เยอะค่ะ เรายังทำได้อีกเป็น20,000ก้อนใช่ไหมคะ ตอนนี้เราไปแล้วครึ่งทาง <laughs> ตอนนี้เราได้ละ10,000แล้วนะคะ
ยังอยู่อีก20,000
อันนี้น้องเท่ง อันนี้น้องพีทนะคะ
เฮ้ย นอน ยายนี่
อันนี้
ไม่เหนื่อยแล้วทำ
พีทไม่เหนื่อย อุ้ยอย่าพูดจาหยาบคายโอ้ยอย่าเล่นกันลูก อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันกำลังถ่ายวิดีโอ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่า ฮะ
หรือเปล่า
เข้าดิ เข้าเลยเต็มเต็มอันนี้นะคะ สภาพโรงเห็ดที่เต็มไปด้วยก้อนเห็ด นี่กองขี้เลื่อยที่เหลืออยู่น้อยนิด เอ้ยไม่น้อยนิดนะคะ เยอะ
น้าออฟมันไปถ่ายตรงนู้นให้ดูว่าที่มันน้าออฟวาดรูปไว้อะ
ฮะ จะทำให้ได้20,000
แต่ที่
20,000ก้อน มีคนต่อเชื้ออยู่ข้างในอีกแล้ววันนี้
ดูน้าออฟกัน
<laughs> อยู่แถวนี้แหละ แถวนี้แหละแถวนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูในโรงเรือน มาดูมาดูมาดู เด็กๆตามมาดู นี่นะคะโรงเรือนเห็ด นี่มีก้อนเห็ดบ้างแล้วในนี้ นี่เป็นก้อน อันนี้เป็นเห็ดเป่าฮื้อนะคะ ที่รอเชื้อเต็ม นี่มีเด็กตามมาด้วย มีเด็กตามมาด้วยเด็กระวังมดแดงนะ บ้านนี้ ส่วนนี้นี่ดอกเห็ด
นี่
ดอกเห็ดขึ้นตามธรรมชาติเห็ดอะไรก็ไม่รู้ นี่ เห็ดนอกคอก นี่
เอ้ย
ใช่เปล่าเห็ดนอกคอก <laughs> ขึ้นเต็มเลยตอนนี้ พีทรู้จักไหมเห็ดนี้เห็ดอะไร อย่าไปจับมันนะ
เห็ดมากมาก
อย่าไปจับมันนะเผื่อมันเป็นเห็ดเมารู้เปล่า
ในพีชบอกเห็ดมากมาก
นะ เห็ดมากๆเห็ดมากๆระวังมดแดง ตามมาตามมาโอ้โห อากาศดีไหมวันนี้อากาศดีไหม
ร้อน
ร้อน <laughs> ร้อน อันนี้นะคะนี่ที่ทำไว้เอาไว้โชว์
วาดเองก็ด้วย
วาดเองด้วยนะ นี่เท่งเป็นพยาน
นี่
นี่วาดเอง นี่วาดเอง นี่นะคะเดี๋ยวมาดูข้างหน้า
เอาเฮ้ยพีท
ระวัง เดี๋ยวจะขึ้นถนนนะลูก อันนี้นะคะ โครงการเรียนรู้ โครงการแบบที่เรียนรู้การปลูกพืชประกันค่ะอันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ไอ้นี่จะเข้ากล้องด้วยดูเลย <laughs> ไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกหมาอ้วน พันด้า พันด้าหันมานี่ลูก ดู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 โอ้โหหล่อวะหล่ออะมุดมุดมุด มันชอบมุดมันชอบลอดหว่างขานะคะหมาตัวนี้ มันอ้วนมาก นี่โรงเห็ดนะคะ บริเวณเผื่อใครยังไม่มีโอกาสมาเที่ยว ก็พาชม เบื้องต้น อันนี้รถคู่ใจ มอมมากตอนนี้รถ ฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะนี่รอทำช่วงบ่าย ผักบุ้งกินได้ <laughs> พี่ฝอยมองอย่างเอือมละ <laughs> เจ้าของสวนนี้เป็นอะไรโอ้โหกินอะไรคะอร่อยไหมคะเนี่ยขอดูหน่อยนะคะคนนี้กินอะไรคะอร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะนี่วันนี้เลี้ยงกล้วยแขกคนงานอันนี้เครื่องผสม นะคะวันนี้เด็กๆหันมาซินี่เป็นสนามเด็กเล่นอยู่ในสวนเห็ดด้วยนะคะ พี่สนุกไหม แม่หนูอยู่ไหนแม่กับพ่อหนูอยู่ไหน ทำอยู่ในห้องทำอะไรต่อเชื้อเห็ดแม่กับพ่อต่อเชื้อเห็ดวันนี้1,000 กว่าก้อนเกือบ 2,000 ก้อนเลย
เจ้า
เหนื่อยแย่เลยนี
เอ้ยจ่าย่เงินจริง ไม่เหนื่อย
สวัสดีครับสวัสดีจะเลิกแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>